สวัสดีค่ะทุกคน ดูสิ สวยงามมากเลยเนี่ย มีลมเด้อ เหมือนพายุจะมา ดูสิ เหมือนพายุเนาะ เพราะว่าร้อนหลายวันแล้ว น่าจะพายุ อุ๊ย ฉันเอาก้านไอ้มะพร้าวมาคลุมอันนี้ ปลูกผักไว้ ว้าว รอดไหมนั่น ก้านมะพร้าวฉันนี่รอดไหม ไม่ได้มัดไว้เด้อ เพราะว่าลมแรงพอประมาณ เพราะว่ามันร้อนหลายวันแล้วเนี่ย แล้วมะขามก็เต็มต้นเลยเด้อ วันนี้ก็อาศัยนี่เด้อ ต้นตะขบนี่ เพราะว่าต้นมะขามไม่ไม่มีดอกเนาะ ก็เลย เนี่ยดูสิ ไม่มี ไม่มีใบ ไม่ใช่ มีแต่ดอก ไอ้มีแต่ฝัก ก็เลยมันไม่มี มัน มันบังแดดให้เราไม่ได้ นั่น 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 โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ก็ไหวแท้เด้นี่ ใหญ่ไหวแท้ๆน่ะ เพราะแดดมันจ้าเนาะ เพราะถั่วก็เลยไหว อู้ย ดกอัศจรรย์เลย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาดูที่ ดกติดอายะอายะเต็มเลย ดกมาก ดกทุกช่อ เขาเรียกอะไรทุกช่อเนาะหรือทุก แขนงเลยโอ้ย ดูดิ นู่นน่ะ งามมากเลย โอ้ ตกดีๆไม่ได้นี่ฝน คอยแต่ที่มีลมมาเนาะ เนี่ยสิ แท้จริงก็ต้มกินได้นะผักขม ดกน่ะ แท้จริงจะให้ดูแดดไอ้ดู ลมเนาะ ก็เลยตะเลิดเลยเนาะ ถ่ายให้ดูเลยสะออนมันเนาะ ถั่วกำลังเยอะ กำลังงาม ดูอัศจรรย์หวั่นไหวเลย คนโคราชก็ดูอัศจรรย์ นั่นน่ะ มีทุกซอกทุก มุม ดกมาก ดกจริงๆโอ้ย ขึ้นไปดูก็ดูอะไรนู่น สูงไหม <laughs> ต้นตาลสูงมาก โอเค ยามเย็นเนาะประมาณนี้ค่ะ